ลมหายใจของเราแต่ละคนถูกบดขยี้ด้วยความเงียบงันอันหนักอึ้งของป่าแห่งนี้ ความรู้สึกที่ไม่ใช่แค่ความเงียบ แต่เป็นความว่างเปล่าที่ดูดกลืนทุกสรรเสียงทำให้การก้าวเดินแต่ละครั้งของเรา ในนามของพวกเราผู้บุกรุกป่าต้องห้ามแห่งนี้ ดูเป็นการหยามเกียรติผืนป่าโบราณไปเสียทุกขณะจิต แสงอาทิตย์ที่ควรจะสาดส่องลงมาจากเบื้องบน ถูกบิดเบือนจนกลายเป็นเพียงริ้วรอยแห่งความหวังอันเลือนราง ส่องมาไม่ถึงพื้นดิน ที่ปกคลุมไปด้วยตะไคร่น้ำและใบไม้ผุพัง จนชุ่มชื้นชวนให้ลื่นล้ม ต้นไม้แต่ละต้นดูราวกับซากปรักหักพังของวิหารโบราณที่ตั้งตระหง่านเรียงรายอย่างไร้ที่สิ้นสุด รากไม้ขนาดมหึมาที่โผล่พ้นดิน ดูเหมือนเส้นเลือดดำของยักษ์หลับใหลที่แผ่สาขาไปทั่วทุกทิศทุกทาง บรรยากาศรอบกายเรานั้นเย็นยะเยือกฉับขั้วหัวใจ ไม่ใช่แค่จากอุณหภูมิที่ลดต่ำลงอย่างน่าประหลาดใจ แต่เป็นความรู้สึกบางอย่างที่แทรกซึมเข้ามาในจิตสำนึก ความรู้สึกที่ว่ามีบางสิ่งจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลา บางสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในเงาที่หนาทึบและลึกล้ำเกินกว่าแสงสว่างจะเจาะถึง นัดเริ่มแสดงความกังวลออกมาว่าพวกเราไม่ควรมาที่นี่เลยในความคิดของเธอ แทนยังคงยืนยันว่าการสำรวจป่าที่ไม่มีใครเคยเข้าถึงเป็นโอกาสที่หาได้ยาก เจมส์ยังคงมีความตื่นเต้นแฝงอยู่ แต่ในสายตาของเขาเริ่มมีประกายความหวาดหวั่นฉายขึ้นมาบ้างแล้ว แม้ว่าก่อนหน้านี้เขามักจะเป็นคนนำหน้าเสมอ ความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในกระดูกทำให้ผิวหนังของพวกเราลุกชันไปทั่วร่างกายอย่างหาสาเหตุไม่ได้ ความรู้สึกนั้นเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นลูบไล้ไปตามแผ่นหลัง แต่เมื่อหันกลับไปก็ไม่พบสิ่งใด นอกจากความว่างเปล่า และความมืดมิดที่ดูจะคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แม้จะเป็นกลางวันแสกๆ การก้าวเดินลึกเข้าไปในป่าดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด เส้นทางที่เคยเป็นเพียงรอยทางเล็กๆ บัดนี้ได้อันตรธานหายไป เหลือไว้เพียงความสับสนและทิศทางที่พร่ามัว ต้นไม้รอบตัวเราเริ่มมีลักษณะแปลกประหลาดขึ้นเรื่อยๆ เปลือกไม้บางส่วนบิดงอจนดูคล้ายใบนาที่บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดบางอย่าง บางต้นก็มีรอยขูดขีดลึกจนถึงเนื้อไม้ ราวกับมีกรงเล็บขนาดใหญ่กรีดแทงลงไป นัดเริ่มรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นกับสิ่งที่พวกเรากำลังพบเจอ ความคิดที่ว่ามีบางอย่างผิดปกติที่นี่เริ่มชัดเจนขึ้นในความคิดของทุกคน อุปกรณ์นำทางเริ่มแสดงผลผิดพลาด เข็มทิศหมุนวนอย่างไร้ทิศทาง สัญญาณโทรศัพท์มือถือที่เคยพอมีบ้าง ก็ขาดหายไปอย่างสมบูรณ์ทำให้พวกเรายิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวและไร้ทางออก ความเงียบที่เคยหนักอึ้งกลับถูกแทนที่ด้วยเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังมาจากทุกทิศทาง มันไม่ใช่เสียงกระซิบที่แยกแยะคำพูดได้ แต่มันเป็นเสียงที่สื่อถึงความเย้ยหยันและดุร้าย ซึ่งทำให้เส้นประสาทของพวกเราถูกกระตุ้นจนตึงเครียดไปหมดแล้ว ความรู้สึกที่ว่ามีใครบางคนกำลังเดินตามหลังพวกเรานั้น ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อก้าวเดินไปข้างหน้า ความรู้สึกเหมือนมีใครก้าวตามอยู่ข้างหลังตลอดเวลา แต่เมื่อหยุดเดินเสียงนั้นก็เงียบหายไปในทันที ราวกับมันกำลังเล่นสนุกกับความกลัวของพวกเรา ความหวาดระแวงเริ่มกัดกินพวกเราอย่างช้าๆทำให้แต่ละคนเริ่มมองหน้ากันด้วยความไม่ไว้วางใจ ราวกับว่าความชั่วร้ายของป่ากำลังพยายามแบ่งแยกพวกเราออกจากกัน เสียงหัวเราะแผ่วๆดังมาจากระยะไกล ราวกับลมที่พัดผ่านใบไม้ แต่ไม่ใช่ลมที่ฟังดูเป็นธรรมชาติ มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความคึกคะนองและชั่วร้ายทำให้ขนของพวกเราลุกชันไปทั่วร่างกาย ความเหนื่อยล้าจากการเดินทางที่ยาวนานเริ่มเข้าครอบงำพวกเราอย่างไม่ทันตั้งตัวทำให้ความคิดของเราเริ่มเลือนลางและสับสน สายตาของพวกเราเริ่มจับจ้องไปที่เงาไม้ที่ดูคล้ายรูปทรงต่างๆ เงาที่ดูเหมือนจะขยับได้เมื่อกระพริบตา ความคิดที่ว่าพวกเราควรหาที่พักแรมสำหรับคืนนี้เริ่มผุดขึ้นมาในใจของทุกคน แต่สถานที่ที่ดูปลอดภัยสักแห่งกลับไม่มีอยู่จริงในป่าแห่งนี้ หรืออาจจะไม่มีอีกต่อไปแล้ว การตัดสินใจที่จะหยุดพักแรมใต้ต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีกิ่งก้านสาขาแผ่กว้างนั้น เป็นการตัดสินใจที่ถูกบังคับด้วยสถานการณ์ที่บีบคั้น แสงจันทร์ที่พอจะส่องผ่านหมู่ไม้ลงมาได้บ้าง ก็ถูกบดบังจนเหลือเพียงแสงสลัวๆที่ไม่ช่วยอะไรในความมืดมิดที่กำลังคืบคลานเข้ามา แทนพยายามก่อกองไฟขึ้นมาเพื่อสร้างความอบอุ่นและขับไล่ความมืดออกไปบ้าง แต่เปลวไฟดูเหมือนจะถูกกดทับด้วยอากาศที่หนาวเย็นและชื้นแฉะลุกไหม้ได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควร กลิ่นเหม็นสาบที่คล้ายซากสัตว์เน่าเปื่อยเริ่มลอยมาตามลมเป็นระยะระยะทำให้พวกเราผะอืดผะอม นัดเริ่มมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรง ความรู้สึกเหมือนมีแรงกดดันบางอย่างบีบรัดอยู่ที่กะโหลกศีรษะ เจมส์เริ่มมีอาการตัวสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ แม้ว่าจะอยู่ใกล้กองไฟก็ตาม ดวงตาของเขากลอกไปมาอย่างหวาดระแวง ราวกับว่าเขากำลังมองเห็นบางสิ่งที่เราไม่เห็น ในฝันไฟที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาพักสั้น ๆ นั้น เป็นฝันร้ายที่เต็มไปด้วยภาพหลอน
เสียงกรีดร้องที่ไม่มีที่มาของเสียง ความรู้สึกที่ถูกจองจำในสถานที่ที่มืดมิดและคับแคบ ตื่นขึ้นมาด้วยเหงื่อการที่ไหลโสมกาย ความเหนื่อยล้าไม่ได้ลดน้อยลงไปเลย แต่กลับเพิ่มพูนขึ้นไปอีกตลอดเวลา เราได้ยินเสียงกรีดร้องแผ่วๆที่มาจากที่ไหนสักแห่งลึกเข้าไปในป่า มันดังขึ้นในห้วงความคิดของพวกเราทุกคนทำให้เรารู้สึกหวาดผวาอย่างบอกไม่ถูก แต่เมื่อหันไปมองหน้ากัน ก็ไม่มีใครยอมรับว่าได้ยินเสียงนั้นจริง ๆ ราวกับว่ามันเป็นเสียงที่ถูกปลูกฝังลงในจิตใต้สำนึกของแต่ละคนในเวลาเดียวกัน ความรู้สึกที่ไม่ใช่แค่ความกลัว แต่เป็นความรู้สึกที่ถูกล่า ความรู้สึกที่ว่ามีบางสิ่งกำลังจ้องมองและประเมินค่าพวกเราอยู่อย่างอดทน รอคอยช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะเข้าจัดการ พวกเราเริ่มรู้สึกว่าป่านี้มีชีวิต มันไม่ใช่แค่ต้นไม้และสัตว์ป่า แต่มันมีจิตวิญญาณที่เก่าแก่และชั่วร้ายแฝงอยู่ทุกอณู ความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในกระดูกเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ทำให้ลมหายใจของพวกเราแต่ละคนดูเหมือนจะกลายเป็นไอสีขาวที่ลอยหายไปในความมืดมิด ความมืดที่ปกคลุมรอบตัวเรานั้น ไม่ใช่แค่ความมืดของกลางคืน แต่เป็นความมืดที่ดูเหมือนจะมีความหนาแน่น มีน้ำหนัก ราวกับว่ามันสามารถกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายในได้ เสียงดังครืนคลางลึกๆที่มาจากใต้พื้นดิน ดังขึ้นเป็นระยะระยะทำให้พื้นดินที่เราเหยียบอยู่สั่นสะเทือนเล็กน้อย เจมส์ล้มตัวลงนอนอย่างกระทันหัน ความหวาดกลัวเขาครอบงำเขาจนหมดสิ้น สายตาของเขาจับจ้องไปยังบางสิ่งในความมืดที่พวกเรามองไม่เห็น ปากของเขาขยับพึมพำบางอย่างที่ไม่เป็นภาษา น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความตื่นตระหนกสุดขีด นัดพยายามเรียกสติของเจมส์ให้กลับคืนมา แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ยินอะไรเลย จิตใจของเขาได้ถูกฉุดกระชากไปสู่ห้วงลึกของความหวาดกลัวที่ไม่อาจย้อนกลับได้อีกแล้ว ในความคิดของพวกเราขณะนั้น แทนเริ่มรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ซ่านออกมาจากผืนดิน พลังงานที่เย็นเยือกและเต็มไปด้วยความเจ็บปวดอันเก่าแก่ ความรู้สึกราวกับว่าป่าแห่งนี้เป็นหลุมฝังศพขนาดใหญ่ ที่เก็บงำความลับดำมืดเอาไว้มานับพันปี และพวกเราได้เดินเข้าไปเหยียบย่ำบนความลับเหล่านั้น ความรู้สึกที่ว่ามีบางสิ่งกำลังจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ความสับสนเริ่มเข้าครอบงำพวกเรามากขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมีบางสิ่งกำลังพยายามบิดเบือนความคิดของเราทำให้เราไม่สามารถแยกแยะความจริงกับภาพลวงตาได้ ต้นไม้รอบตัวเราดูเหมือนจะเคลื่อนที่ได้ กิ่งก้านที่เคยอยู่นิ่งๆ ปัดนี้ดูเหมือนจะเอิมเข้ามาหาพวกเราอย่างช้าๆ ราวกับกำลังจะโอบรัดพวกเราเอาไว้ในอ้อมกอดอันมืดมิดของมัน ความหนาวเย็นที่เคยเป็นเพียงความรู้สึกภายนอก บัดนี้ได้ซึมลึกเข้าไปถึงภายในร่างกายทำให้พวกเราแต่ละคนรู้สึกเหมือนกำลังจะกลายเป็นน้ำแข็ง ความเจ็บปวดจากการถูกรัดรึงในความฝันเริ่มปรากฏขึ้นอีกครั้งในห้วงความคิดของพวกเรา ความปรารถนาที่จะหนีออกไปจากที่แห่งนี้เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่ร่างกายกลับไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ ราวกับถูกตรึงไว้กับผืนดินด้วยแรงที่มองไม่เห็น บางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น เสียงหัวเราะแผ่วๆที่เคยได้ยินกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจนขึ้นและใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มันเป็นเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความเยาะเย้ยและความชั่วร้าย ราวกับว่ามันกำลังฉลองชัยชนะที่กำลังจะมาถึง ความมืดที่ปกคลุมรอบตัวเราเริ่มหนาแน่นขึ้นจนมองไม่เห็นสิ่งใดนอกจากความมืดสนิท ราวกับมีม่านดำทะมึนที่มองไม่เห็นมาบดบังการมองเห็นทั้งหมด แรงกดดันจากอากาศรอบข้างเริ่มหนักอึ้งขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อทำให้การหายใจเป็นไปอย่างยากลำบาก เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังบีบคั้นปอดของเรา แรงผลักบางอย่างที่มองไม่เห็นพุ่งเข้าใส่เจมส์ทำให้เขาล้มลงกับพื้นดินด้วยแรงกระแทกที่ไม่ใช่การสะดุดล้มปกติ เขาพยายามตะเกียกตะกายแต่ดูเหมือนว่าร่างกายของเขาจะถูกดึงดูดเข้าไปในความมืดที่อยู่เบื้องล่างอย่างไม่สามารถต้านทานได้ พวกเราได้แต่ยืนมองด้วยความหวาดกลัวอย่างสุดขีด ไม่สามารถขยับตัวไปช่วยเขาได้เลย ราวกับมีแรงกดดันบางอย่างตรึงพวกเราเอาไว้กับที่ สายตาของเจมส์ยังคงมองมาที่เราด้วยความหวาดกลัวและความเจ็บปวดก่อนที่ความมืดจะกลืนกินเข้าไปทั้งหมด ความรู้สึกของการสูญเสียอย่างกระทันหันเข้าครอบงำพวกเรา แต่ยังไม่ทันที่พวกเราจะประมวลผลอะไรได้ ความมืดก็เริ่มเคลือบคลานเข้ามาใกล้พวกเรามากขึ้นเรื่อยๆ ความรู้สึกที่ว่ามีบางสิ่งกำลังเอื้อมมือมาหาเราเริ่มชัดเจนขึ้น แรงดึงดูดจากใต้พื้นดินเริ่มทำงานกับร่างกายของพวกเราแต่ละคนทำให้การยืนอยู่เป็นไปอย่างยากลำบาก นัดกิริร้องออกมาด้วยความหวาดกลัวสุดขีดเมื่อร่างกายของเธอเริ่มถูกดึงลงสู่พื้นดินอย่างช้าๆ เธอพยายามยึดจับต้นไม้รอบข้าง แต่รากไม้เหล่านั้นก็ดูเหมือนจะขยับตัวออกห่างจากไทย
ราวกับไม่ต้องการที่จะยุ่งเกี่ยวกับการลงทุนนี้ แทนยังคงพยายามที่จะยึดตัวเองไว้กับพื้นดินด้วยแรงทั้งหมดที่มี แต่ก็ไม่สามารถต้านทานแรงดึงดูดอันมหาศาลจากใต้ผืนป่าได้ ความรู้สึกที่เหมือนกับถูกดูดเข้าไปในอุโมงค์ที่มืดมิดและเย็นเยือกเริ่มเข้าครอบงำพวกเรา ร่างกายของนัทถูกความมืดกลืนกินไปต่อหน้าต่อตา โดยที่พวกเราไม่สามารถทำอะไรได้เลย ความเจ็บปวดที่เจาะลึกเข้ามาในจิตวิญญาณของเราแต่ละคน ไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดทางกายภาพ แต่เป็นความเจ็บปวดที่เกิดจากการมองเห็นเพื่อนถูกฉุดกระชากไปต่อหน้าต่อตา และความรู้สึกที่พวกเราเองก็กำลังจะตามไปในไม่ช้า ความหวังเริ่มเลือนลางลงไปทุกขณะจิต แรงดึงดูดจากใต้พื้นดินทวีความรุนแรงขึ้นจนร่างกายของแทนไม่สามารถต้านทานได้อีกต่อไป เขาล้มลงและเริ่มถูกดึงลงสู่ความมืดมิด เหมือนกับเจมส์และนัท ความรู้สึกเย็นเยือกที่เคยสัมผัสจากภายนอก บัดนี้ได้แทรกซึมเข้าไปในทุกอณูของร่างกายทำให้พวกเราไม่สามารถแม้แต่จะขยับตัว หรือเปล่งเสียงใด ๆ ออกมาได้เลย สายตาของแทนยังคงจับจ้องมาที่พวกเรา ก่อนที่ความมืดจะกลืนกินเขาไปทั้งหมด ความเงียบงันกลับมาปกคลุมป่าอีกครั้ง ความเงียบที่ไม่ได้มีแค่ความว่างเปล่า แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความเยือกเย็น และความสำเร็จอันชั่วร้าย การหายไปของเพื่อนร่วมทางเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความเข้าใจที่น่าสะพรึงกลัวว่า ป่าแห่งนี้ไม่ใช่แค่ป่าที่เต็มไปด้วยอันตรายจากสัตว์ป่า หรือสภาพอากาศที่โหดร้าย แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มีชีวิตอยู่ในความมืดมิด มันเป็นสิ่งที่เก่าแก่กว่ากาลเวลา และมีอำนาจที่ไม่อาจหยั่งถึงได้ มันคือจิตวิญญาณแห่งป่าที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาด้วยการบุกรุกของพวกเรา และบัดนี้มันกำลังเรียกร้องการชดใช้ ความรู้สึกของการถูกจับตามองยังคงอยู่ไม่จางหายไปไหน แม้ว่าจะไม่เหลือใครแล้วก็ตาม เหลือไว้เพียงความรู้สึกว่างเปล่าและโดดเดี่ยวที่หนักอึ้ง ในความมืดมิดที่ไม่อาจสัมผัสได้นั้น มีบางสิ่งยังคงเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่กำลังรอคอยเหยื่อรายต่อไปที่จะเดินเข้ามาในอาณาเขตของมัน และตำนานของป่าต้องห้ามแห่งนี้จะยังคงอยู่ตลอดไป เป็นคำเตือนสำหรับทุกคนที่คิดจะล่วงละเมิดเขตหวงห้ามของธรรมชาติ และสำหรับพวกเราที่เหลืออยู่ แม้ว่าร่างกายจะยังอยู่รอด แต่จิตวิญญาณได้ถูกจองจำอยู่ในความมืดมิดของป่าแห่งนี้ไปตลอดกาล ทุกสัมผัสที่ได้รับจากผืนป่าแห่งนี้ยังคงติดตรึงอยู่ในห้วงสำนึกของเรา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความรู้สึกของความหนาวเย็น เสียงกระซิบที่ไม่มีที่มา และความมืดมิดที่กลืนกินทุกสิ่ง ยังคงตามหลอกหลอนอยู่ในทุกช่วงลมหายใจของเราแต่ละคน ราวกับว่าป่าได้กลืนกินเพียงแค่ร่างกายของเพื่อนเราไป แต่ได้ฝังอาถรรพ์ลงในจิตวิญญาณของพวกเราที่เหลือ ให้ทนทุกข์ทรมานอยู่กับความทรงจำอันมืดมิดและเจ็บปวดนี้ไปตลอดชีวิต